สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า WinMerge นะครับซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราเนี่ยนะครับเปรียบเทียบโค้ดนะครับสมมติว่าเราได้โค้ดมานะครับ ที่เรามีโค้ดนะหนึ่งชุด เสร็จแล้วเราอาจจะมีการพิมพ์โค้ดหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็จะเห็นความแตกต่าง ถ้าโค้ดมันไม่ตรงกันนะครับ มันก็จะแจ้งเราว่าบรรทัดนี้นะครับโค้ดไม่เหมือนกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับใครกำลังพัฒนาโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้ครับ พอเปิดลิงก์ขึ้นมาเราจะเห็นปุ่มดาวน์โหลดอยู่ด้านบนนี้นะครับ ให้เราคลิกปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะนำมาเราที่หน้านี้นะครับ แล้วก็บอกว่าสักครู่นะครับ จะให้คุณอาจจะดาวน์โหลดให้คุณอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ชื่อไฟล์เป็นไฟล์ .exe เลยนะครับ WinMerge สอง นะครับ จากนั้นเราก็กด save ครับ พอกด save เสร็จเราก็ทำการคลิกติดตั้งได้เลยครับนะครับ แล้วก็กด run ติดตั้งเลย จากนั้นก็ตอบ yes นะครับ แล้วก็กด next ไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยไปเรื่อยๆ next นะครับ next ไปอย่างเดียวเลยนะครับ next ไปจนติดตั้งให้เราแบบนี้ฟรืดไปเลยนี่นะครับ ง่ายมากนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับกด next อีกครับนี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่าง complete the WinMerge setup wizard นะครับ แล้วก็ launch WinMerge นะครับ เราก็กด finish นะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ใช้งานยังไงนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ เราก็มาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก new นะครับ เราสามารถที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือว่าเป็น text นะครับ เป็นโค้ดเราเงี้ยนะครับ ตาราง binary image web page อย่างนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะเปิดเป็น text ก็แล้วกันนะครับ ก็คลิกไปที่ text นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนะครับ left กับ right ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซ้ายขวา ทีนี้เราก็เอาโค้ดของเรามาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะเอาโค้ดนะครับ Apps Script มานะครับอ่ะลอง copy โค้ดชุดนี้มานะครับ ชุดหนึ่งครับวางไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ จากนั้นนะครับก็วางโค้ดอีกขวามือนะครับ ทีนี้สมมุติว่านะครับ สมมติว่าฝั่งขวามือนี้นะครับ เป็นโค้ดที่ไม่เหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับ บางจุดนะฮะใช้คำว่าบางจุดก็แล้วกันนะครับอ่าส่วนตรงนี้เป็นเป็นข้อความว่า index นะครับ จุดแตกต่างที่หนึ่งแหละนะครับ อันที่สองนะครับ password ตรงนี้อาจจะมีมีตัว s ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า username ตรงนี้นะครับ เป็น ลืมพิมพ์ตัว R อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ พอเรานะครับได้โค้ดมา สอง ชุดแล้วเข้ามา Copy วางเปรียบเทียบซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้ครับ กด refresh ตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คโค้ดนี่นะครับ มันก็จะฟ้องเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นแถบสีให้ดูด้วยนะครับ ว่าตรงไหนที่ไม่เหมือนบรรทัดไหนและจุดไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้บรรทัด return นะครับ แล้วก็ระบุเลยว่าตรงนี้คือ index สังเกตตรงนี้จะเป็นสีขาวๆนะครับ ตรงนี้คือเลข สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับ อันที่สองเห็นไหมครับ บรรทัดนี้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ password มี S แต่ตรงนี้ไม่มี S นะครับ และตรงนี้นะครับ user name มีตัว R นะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีตัว R นะครับ มันจะใส่โค้ดสีให้เรานะครับ เพื่อให้เราเช็คตรวจสอบได้เลยว่ามันไม่ตรงกันบรรทัดไหน และจุดไหนในบรรทัดนั้นนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็ใช้งานง่ายเลยนะครับสมมติว่า return ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองจะเปลี่ยนจากตัว U ใหญ่เป็น U เล็กเขียนคนละแบบแต่เขียนเหมือนกันแต่คนละแบบเนาะ ลองกด refresh ดูเห็นไหมครับ ก็จะฟ้องทันทีเลยนะครับ ตรงนี้คือ U ใหญ่ แต่ตัวนี้มัน U U เล็กอย่างนี้นะครับ ก็นะครับถือว่าเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากเช็คโค้ดนะครับ เวลาเราได้โค้ดมา แล้วก็เวลาเราเขียนโค้ดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเปรียบเทียบว่าโค้ดมันผิดตรงไหนบรรทัดไหนนะครับ ผิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ลองไปใช้โปรแกรมนี้กันดูนะครับ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ